รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางจัดกิจกรรมเกี่ยวข้าววันพ่อเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวธัญสิรินให้เป็นสายพันธุ์ข้าวบริสุทธิ์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมเกี่ยวข้าววันพ่อ ตามโครงการอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ แปลงนาสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีคณะผู้บริหาร นักศึกษา คณาจารย์ และบุคลากร มทร.ล้านนาลำปาง เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการการเรียนการสอน ทักษะในกระบวนการผลิตข้าว แก่นักศึกษาและบุคลากรโดยข้าวที่เก็บเกี่ยวได้จะแบ่งเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และใช้ในการเรียนการสอนของนักศึกษา สำหรับพันธุ์ข้าวที่มทร.ล้านนาลำปางอนุรักษ์ คือข้าวเหนียวพันธุ์ธัญสิริน ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เดิมเป็นพันธุ์กขหก ซึ่งมทร.ล้านนาได้ปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าใช้เวลาในการพัฒนาสายพันธุ์ประมาณ สี่ ปี จนได้ข้าวเหนียวพันธุ์ธัญสิรินที่มีข้อดีคือ แตกกอได้ดี ลำต้นแข็งแรงไม่ล้มง่าย มีขนาดสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ให้ผลผลิตสูง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สามารถเก็บเกี่ยวได้ง่ายด้วยเครื่องจักร ลดปัญหาการหักล้ม คุณภาพการหุงต้มอยู่ในระดับดี ข้าวเหนียวพันธุ์ธัญสิรินได้มีการพัฒนาออกมาสองสายพันธุ์ คือพันธุ์เตี้ยและพันธุ์ต้นสูง โดยพันธุ์เตี้ยจะเหมาะกับนาที่มีความสมบูรณ์สูงหรือนาลุ่ม ส่วนพันธุ์ต้นสูงมีคุณภาพเหมือนกับพันธุ์เตี้ย แต่พบปัญหาการหักล้ม แต่ดีกว่ากขหกธรรมดา เหมาะสำหรับดินที่มีความสมบูรณ์ต่ำหรือนาดอน ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน